สวัสดีนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛʀᴏ TAROT นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งเอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนก็อย่างที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ไข่ก็จะอยู่ในต่างห้องต่างเมืองนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของการเดินทางแล้วก็อย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้ถ้าใครที่ดูคลิปก็จะทราบว่าไข่จะอยู่ในช่วงของการเดินทางแล้วก็ย้ายเมืองย้ายรัฐแล้วก็ย้ายบ้าน เพราะฉะนั้นในตอนนี้ไข่ก็จะรอจังหวะของการย้ายเข้าบ้าน ตอนนี้ก็จะอัดคลิปในโรงแรมแบบนี้ไปก่อน เพราะฉะนั้นในช่วงแบบสองสัปดาห์สามสัปดาห์นี้กล้องก็อาจจะมีมุมแบบแปลกๆตรงนี้นิดนึง ก็อยากจะให้หลายๆคนโอเคแบบรอติดตามแล้วก็เข้าใจนะคะ ก็ในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่อยากจะเอาพลังงานบวกมาให้ แล้วเดี๋ยวใครจะมาหาเวลาทำคลิปอื่นให้อีกเนาะ เพราะว่าค่อนข้างจะหาเวลายากในช่วงแบบนี้ก่อนที่จะเข้าบ้านอะไรเงี้ย นะคะ ก่อนอื่นขอทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันกับไข่ตรงนี้เช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลยเนาะ ฝากด้วย แล้วก็ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าส่ง paper เสริมดวงนะ ทักมาที่ไลน์ของไข่นะคะ K H A I D O Z เนาะ มาดูหน่อยสิว่าพลังงานในวันนี้เนี่ย Energy คลิปนี้ Do you miss me พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พลังงาน Energy ในวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ในวันนี้มีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่ มีใครอยากจะบอกอะไรสื่อถึงไพ่ในวันนี้ Energy คนที่คิดถึงพวกคุณสำหรับคนที่เป็นพลังงานคลิปนี้ คือพวกคนที่มีการที่แบบว่า หนึ่ง เป็นรักอดีต สอง เป็นพวกคนรักคนคุย หรือบางคนในบางกรณีเป็นพวก Energy สามีภรรยาอย่างเงี้ย ที่เป็นพลังงานเก่าๆ ที่มีช่วงเวลาของการแบบ time apart separate ก็คือการเลิกลา การห่าง การแยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีในพลังงานตรงนี้มากๆเลยสำหรับคนที่คิดถึงกัน เพราะมันเป็นคลิปที่ หัวข้อก็คือคนที่ thinking missing you คิดถึงกัน นึกถึงเธอ แล้วถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นนั่นหมายถึงว่าคนที่คิดถึงกันเป็นพวกคนที่อยู่ห่างๆกัน ต่างคนต่างอยู่กัน เลิกลากัน อะไรเงี้ยแน่นอน ในบางกรณีคนที่คิดถึงกันแบบนี้เป็นพวกคู่ที่แบบว่าอย่างเช่น เป็นคู่กันปกตินั่นแหละ แต่ว่าอยู่กันคนละที่ได้ด้วยนะ คืออยู่กันคนละจังหวัด อยู่กันคนละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์ชีวิต หรือในเรื่องของงาน ที่ทำให้ต้องอยู่กันคนละที่เลยก็ว่าไปค่ะ มันมีอยู่ในพลังงานนี้ด้วยนะ ใน energy แบบนี้นะคะ เออ ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่าไพ่อาจจะมีอะไรขึ้นมาในวันนี้บ้าง เนาะ เออ ก็ ดูหน่อยสิว่ามีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่ในพลังงานนี้นะคะ มีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ สำหรับไพ่ในวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่สำหรับไพ่ในวันนี้นะคะ มาดูกัน เออ หลายๆคนแบบเฮ้ยหมอไข่ตัดผม ใช่ หมอไข่ตัดผม <laughs> เออ ตัดเองเลยอะ เออ เพราะว่าร้านตัดผมที่อเมริกาเป็นอะไรที่แบบ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรเข้า เพราะว่ามันแพงเกินไป มันแพงแล้วบางที่ไม่ได้ตัดดีด้วย เพราะฉะนั้นตัดเองดีกว่าอะไรเงี้ย เออ นะคะ <laughs> ดูในเซพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ โอเค ว้าว พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ว้าว พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อยสิ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ Energy มีพลังงานแบบว่า ว้าว ไพ่ในวันนี้สวยมาก มีเลขสิบขึ้นมาถึงสองใบ ทั้งไพ่หลักและไพ่ในกอง ใครจะไม่ใช้ไพ่เยอะนะ อืม มีพลังงาน The Star บางคนตรงนี้มีพลังงานเกี่ยวข้องกับราศีกุมได้ด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวกุม หรือคนที่คุณคิดถึงเป็นกุม หรือคนที่พวกเขาเหล่านั้นเขาแบบว่านึกถึงมาถึงคุณเขาเป็น energy แบบพลังงานพวกกุมๆอะไรเงี้ยมีได้ แล้วก็มีพลังงานที่เด่นมากคือไฟเมษสิงห์ธนู คนที่คิดถึงกันในคลิปนี้เป็น energy พวกธาตุไฟอะไรแบบนี้ได้ด้วย อืม แล้วก็อิทธิพลตรงนี้ไพ่ด้วยความที่มีสิบถ้วยอ่ะ มันต้องมีคนที่คิดถึงกันแน่นอนที่สำคัญคืออะไร คลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เด่นมากๆ อย่างที่บอกคือว่ามันมีพวกคนที่แบบมีความสัมพันธ์กันปกติ แต่ว่าด้วยความที่ภาระชีวิต ภาระหน้าที่หรืองานหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ ทำให้อยู่คนละที่ เลยทำให้มีความคิดถึงกันอยู่ในวันนี้ที่ไพ่ขึ้นมาด้วย และมีความหวัง มีความหวังบางอย่างเป็นในทางแบบ hope hopeful ของชีวิต อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่ด้วยความที่มีเลขสิบที่เป็นสิบสิบที่สวยมากๆ ที่เป็นเลขสิบ สิบถ้วยกับสิบเหรียญ เพราะฉะนั้นมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่แบบว่าพวกที่คิดถึงกันในคลิปนี้เป็นอีก energy นึงที่แบบว่าคิดถึงกันแบบที่ว่าโอเค คุณกับเขาเป็นเหมือนครอบครัว คุณกับเขาเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ผูกพันด้วยในกรณีบางกรณี คุณกับเขามีพลังงานที่มันมีความคิดถึงอยู่ตรงนี้มากๆ เพราะมันเป็นเลขสิบที่สวยมากๆเลยในคลิปนี้ เออ แล้วเป็นความคิดถึงแบบมีความหวังด้วย เป็นความคิดถึงแบบ positive แบบพลังงานบวก แบบความหวังที่เขาเรียกว่ามีฝันอยู่ในใจ เป็นความปรารถนาอยู่ในใจที่มาในทางที่ดีมาในทางที่บวกอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญมีพลังงาน energy แบบนี้คือเป็นแบบว่าบางคนคนที่คิดถึงกันในคลิปนี้ถ้าเป็นพวกรักอดีตอะไรเงี้ยนะ มีใครบางคนที่แบบว่า อยากจะพยายามที่จะเหมือนแบบโอเค ฉันจะเป็นแบบคนที่คู่ควรหรือว่าเป็นคนที่ดีเพื่อเธอ เพราะฉันยังคิดถึงเธอ หรือว่าฉันยังมีความหวังกับเธออะไรก็ว่าไป แล้วก็รวมถึงคนที่แบบว่ามี passionate บางอย่างมากๆในตัวอีกฝ่ายหนึ่งและยังนึกถึงกันยังมีความปรารถนายังมีความหวังอยู่ในใจ ยังมีแบบ star อยู่ข้างในอยู่ตรงนี้ที่อยู่ในพลังงานของความรักความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะคะ อืม คือไพ่มันมาสวยมาก เพราะฉะนั้นคือมันยังมีคนที่คิดถึงกันมากๆตรงนี้ โดยเฉพาะพวกคนที่เป็นพวกคู่แบบว่ามีความห่างกันนะ มีการที่แบบว่าเคยคุยกันหรือเคยคบกันหรือเคยอยู่ด้วยกันแล้วแบบตอนนี้ได้ทำได้ได้แค่ทำแค่เพียงแค่คิดถึงเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ขอดูหน่อยซิพลังงานไพ่ energy จะเป็นยังไงในวันนี้นะคะ มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่ มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะ อืม มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่ อืม ว้าว ดูดิ oh my god ไพ่ energy มีพลังงานซิงเกิลแบบ lonely ฉันเหงา ฉันคิดถึงเธอ ฉัน lonely ฉันโดดเดี่ยวนะ ฉันโสด อะไรอย่างเงี้ย มีช่วงเวลาของการที่แบบจะต้องมีความหวังมากๆ ที่สำคัญดูดีๆนะคะไพ่มี unfinished business unfinished business มากับ ขอโทษนะ มันจะมีแสงเงาๆมาจากตรงนี้อะด้วยความมันเล่นแสงกับกับ แอล อี ดี อืมเพราะไม่งั้นคือตรงนี้มันจะ ถ้าไข่ไม่มีขาตั้งกล้องที่มี แอล อี ดี กับไฟตรงนี้คือ มันจะมืดไปหมดเลยอะเพราะมันไม่มีไฟอะไรตรงข้างๆนี้เลย โอเค โทษนะ separation มากับ unfinished business เนี่ยแสง unfinished business เห็นไหมอะ unfinished business เนี่ย เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคู่บางคู่ที่แบบว่า คนที่คิดถึงกันคือคนที่แบบเรื่องของฉันกับเธอยังไม่จบกันนะอะไรอย่างเงี้ย เออ มีอยู่ในพลังงานนี้ชัดมากๆอีก energy หนึ่งนะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูแบบไพ่ของข้อความอะไรกันหน่อยเนาะ <laughs> เออ รู้สึกแบบเปิดไพ่แล้วก็แบบชอบแบบตื่นเต้นไปด้วย แล้วด้วยความที่แบบไข่อะเวลาเวลาอัดไพ่แล้วรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในโซนของตัวเอง แล้วไม่ต้องมีความกังวลว่าแบบสามีเดินเข้าออกไปมาเสียสมาธิ หรือว่าเสียงทีวีรบกวนอะไรเงี้ย หรือว่าลูกๆแบบว่าแป๊บๆร้องไห้ หรือมีความกรี๊ดกร๊าดเล่นอะไรเงี้ย มันทำให้เราเสียสมาธิได้ แต่แต่พอมันเป็นแบบนี้ที่เหมือนอย่างสมัยก่อนอะถ้าใครติดตามไข่แรกๆอะในช่วงตอนที่ไข่แบบสดๆเมื่อก่อนอะแล้วอยู่ในห้องตัวเองอะมันจะเป็นช่วงเวลาที่ไข่แบบมี energy มากๆ มีความดีดมากๆ เพราะว่ามันไม่ต้องมีใครมาแบบทำให้เราเสียสมาธิอะไรเงี้ยนึกออกปะคะ เออ ตอนนี้ก็คือแบบสามีกับลูกก็ปล่อยให้เราแบบอัดคลิปได้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขามารับอะไรเงี้ย <laughs> ทีนี้เอามาดูหน่อยสิว่า พวกเขาเหล่านั้นที่เขาคิดถึงพวกคุณเนี่ยเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณ คนเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณ เขามีข้อความและความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณนะคะ อืม คนเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณเขามีความรู้สึกยังไงถึงพวกคุณ energy พลังว้าว ว้าว ไพ่สวยมากทุกคน ไพ่สวยมาก ทีนี้ขอดูหน่อยสิว่า energy เป็นยังไงบ้าง คนเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณนะคะ คนเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณ คนเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณเขามีข้อความอะไรถึงพวกคุณนะคะ energy มีพลังงานคือ บอกเลยนะว่าคนที่คิดถึงกันตรงนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆของพวกคนที่แบบว่า เป็นพวกคู่ที่เคยผูกพันกันมากๆในในระดับของสามีภรรยาได้ด้วยนะ แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่พลังงานที่จะต้องเป็นสามีภรรยาทั้งหมดเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นไอ้จี้หมายแบบว่า พวกคนที่จะต้องมีช่องว่างในความสัมพันธ์บางอย่างของชีวิตรัก ก่อนที่จะเหมือนวงจรชีวิตอะทำให้ move on กันเป็นวงกลม หรือว่ารอกันเป็นวงกลม แล้วยังวนลูปอยู่ตรงนี้ แล้วเหมือนแค่ว่าบางคนยังมีความคาดหวัง ที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าอยากจะให้คนนี้เป็นรักสุดท้าย อยากจะให้คนนี้เป็นสามีหรือภรรยาของฉัน คิดถึงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไพ่ energy ในวันนี้นะ พลังงานเนี่ย มันเป็นไพ่แบบว่าใครบางคนที่ move on เป็นวงกลม เออ อาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นพวกเขาเหล่านั้น move on กันเป็นวงกลม คิดถึงเธอเป็นวนๆไป อะไรอย่างเงี้ย อยู่ใน loop วน loop นะคะ แล้วก็ใครบางคนยังไม่สามารถลืมเธอได้ หรืออีกในนึงคือเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉันไม่สามารถเอาเธอออกไปจากหัวสมองของฉันได้ ฉันไม่ไม่สามารถลบเรื่องของเธอออกไปได้ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเวลาใครมาดูดวงส่วนตัว ใครจะแนะนำนะ อยากจะให้หลาย ๆ ท่านที่ลังเลอะมาเช็คไพ่กับไข่ โดยเฉพาะอย่างเช่นพวกรักเก่าๆเอยหรือว่าใครที่เหมือนอยากจะมาเช็คให้แน่ใจกับไพ่ของความรู้สึกกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะ มามาจองคิวดูไพ่ได้ที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตามรายละเอียดที่ไข่มีให้ตรงเนี้ยนะ นะคะ ยังมีคนที่แบบว่า you never leave my thought ยังไม่สามารถเอาเรื่องของเธอออกไปจากหัวฉันได้เรื่องของเธอไม่เคยออกไปจากความคิดของฉันเลยอะไรเงี้ย แล้วดูไพ่นี้ดิ you are my future wifely คือแบบ เธอคือภรรยาในอนาคตของฉัน ว้าว ว้าว สวยมาก คือมันสอดคล้องกับไพ่ตรงนี้ตรงไหนรู้ปะ เพราะในวันนี้ใครเห็นไพ่เลขสิบเยอะมากๆ แล้วมันเป็นสิบที่เป็นไพ่แบบเนี้ย ความหมายแบบเนี้ย คือสิบเหรียญสิบถ้วย ของคนที่อยากจะมีแบบความสัมพันธ์ที่ซีเรียสกับใคร หรือความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าโอเค คือ อยากจะสามารถทำให้ใครบางคนเป็นแบบว่า เป็นคนที่ใช่ เป็นรักสุดท้ายได้ ฉันยังคิดถึงเธอคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป มี energy ที่แบบว่าบางคนเนี่ยอยากจะมีช่วงเวลาของความรู้สึกสนุกสนานในชีวิต แต่บางครั้งมันอาจจะสนุกไม่ออก เพราะว่ารักมันยังไม่ฟินเลยอ่ะ มันจะสนุกได้ไงอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้มีบางคนต้องการจะมีแบบ energy ความรู้สึกแบบ more fun หรือ time to fun ตรงนี้แล้วก็ใครบางคนพยายามหาทางออกอะไรบางอย่างในชีวิตด้วยตัวของพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงพวกคุณหลาย ๆ ท่านตรงนี้ด้วย แล้วก็อิทธิพลตรงนี้จะต้องบอกว่ามีบางท่านเนี่ยจะต้องผ่านช่วงเวลาเหมือนแบบว่าหลุมดำหรือมุมมืดของชีวิตรัก ใครบางคนที่ต้องการแสงสว่างในชีวิตรักอยู่ตรงนี้ รอความหวังบางอย่างเหมือน The Star ที่ต้องมีความหวังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอยู่ใน energy นี้ที่นี้ใครจะปิดท้ายด้วยไพ่เซตนี้ ที่เป็นไพ่ที่ใครชอบมากๆอีก energy หนึ่ง เป็นไพ่ Divine Message พวกเขาเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณนะคะ เขามีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณในวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่คิดถึงพวกคุณมีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นมีความรู้สึกอย่างไรถึงพวกคุณสำหรับคนที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่ที่คิดถึงพวกคุณเขามีข้อความอย่างไรถึงพวกคุณนะคะ ขอดูหน่อยสิ นะ energy I love you kiss me อ้าวแสงมาอีกแล้ว เล่นแสงกับอ้อย ทำยังไงดี แสงจ้าเกินไปหรือเปล่า โอเค อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ I love you kiss me ฉันรักเธอนะ อะไรนู่นนี่นั่น เออ นะคะ มีแบบไพ่ชัดมากๆเลย แล้วก็ ตรงนี้ energy มีการรอคอยค่ะ I am waiting for our divine I am waiting for our divine uh, connection to happen but in the meantime I'm focusing on myself for us คือจังหวะชีวิตที่ต้องทำให้ต่างคนต่างโฟกัสตัวเอง เพื่ออะไร เพื่อเราทั้งคู่นั่นเองอะไรเงี้ยนะคะ เป็นการรอคอยจังหวะบางอย่างของโชคชะตา divine connection น่ะ เออ เป็นเรื่องของจังหวะชีวิต เป็นเรื่องของโชคชะตาและเวลา นะคะ มีไพ่พลังงานที่คนบางคนต้องการจะสื่อถึงกันว่า ได้โปรดอย่า อย่าทิ้งฉัน อย่าจากฉันไปไหนเลยนะ ฉันยังคิดถึงเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย ยังคิดถึงคนที่จากหายไป หรือยังคิดถึงคนที่ห่างกันหรือต่างคนต่างอยู่ ฉันรู้ว่าการกระทำของฉันทำให้เธอแบบรู้สึกแย่หรือรู้สึกไม่โอเคมากๆ รู้สึกผิดหวังในตัวอะไรเงี้ย แต่ฉันพร้อมที่จะแก้ไขนะอะไรเงี้ยนะคะ มีคนที่สื่อถึงกันในคลิปนี้แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีคนต้องการจะสื่อว่า อย่าโกหกฉันนะ ถ้าเธอโกหกฉันอะฉันจะสามารถเซนส์หรือรู้ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นเหมือนเซนส์ของความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือน divine connection ของคู่บางคู่ตรงนี้ divine bonding นะคะ นี่คือพลังงานในวันนี้ที่ยังมีคนที่คิดถึงและมีความหวังต่อกันมากๆ มากๆ มากๆ มากๆเลย และยังมีคนที่ยังไม่สามารถที่จะ delete หรือว่าเอาคนอีกคนหนึ่งออกไปจากความคิดได้ ให้กำลังใจทุกๆท่านสำหรับคนที่คิดถึงใคร หรือว่าใครที่คิดถึงกันมากๆในวันนี้นะคะ ก็ ใครขออนุญาตไปก่อนเพราะว่าในวันนี้อัดคลิปเยอะมากๆ เริ่มเบลอแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอเวลาแอนดรูมารับ แล้วก็จะได้ ไปอ่า ไปหาลูก เพราะว่าตอนนี้คือในช่วงเวลาที่อัดคลิปที่เห็นเงียบๆแล้วเพราะว่าแอนดรูกับลูกอะไปรออยู่ที่บ้านพ่อแม่ของแอนดรูก็คือขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะถึงแล้วนะคะ ก็ ตอนในวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อน ก็อยากให้หลายท่านเข้าใจนะคะ เพราะว่าไข่หาเวลามาอัดคลิปให้ให้ทุกคนมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการจะคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสำหรับเพเปอร์ทำมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ อาร์ โอ แซด นะคะ ไข่แบ่งเวลาแล้วก็จัดเวลาอยู่ให้ทุกคนได้ เนาะมาเช็คไพ่กันว่ามีใครเป็นยังไงพลังงานยังไง มีใครจะกลับมาไหมมีใครรู้สึกไงกับคุณ หรือว่าพลังงานความรักบางคนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมในความสัมพันธ์หรือแนวโน้มไพ่ดวงของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถามเรื่องอะไรเงี้ยมันจะมาในทิศทางไหนมาเช็คไพ่ได้แล้วก็รวมถึงใครต้องการวอลเปเปอร์เสริมดวงมงคล ไม่ว่าจะเป็นเสริมดวงรัก รักเก่ารักใหม่ รักสมหวังหรือจะเป็นในเรื่องของเสริมดวงเงิน เสริมดวงงานหรือเสริมดวงเรื่องอะไรทั่วๆไปอะไรเงี้ยสามารถมาสั่งกับไข่ได้นะคะ ที่ไลน์ของไข่ เค เอช Shadow Z วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ